สวัสดีค่ะนี่ภูมา ร้าน คาเฟ่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องภูมิอยู่ที่ร้านชื่นคาเฟ่นะคะ วันนี้เราออกมากินข้าวกันนะ แล้วก็ตอนนี้เราไปซื้ออะไรมา
อันนี้ภูนี้จะเป็นหนูปลามาหาปลาตอนนี้จะเป็นเป็นแม่เป็ดให้หาปลา
นี่ของแม่มาแล้ว เป็นนมสด brown sugar อ่ะ
นี่เดี๋ยวนะฮะดูปลา
ไหนอ่ะ
ปลาดัน
ไหนไหน
โอ้
ปลาตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เหมือนมันมาโดนเราอะ
มันมารอเรา มันเห็นว่าภูมิซื้ออาหารมาให้มันหรือเปล่า
ถ้ามันโมขึ้นมาวันเนี้ยใช่อะ
นู่น ตัวใหญ่มาก อ่ะเดี๋ยวน้องภูมิให้อาหารปลาเลยก็ได้ลูกนะ
คุณภูมิเอา
เอาอะไรก่อน
เอาขนมปังให้อาหารปลาก่อน
โอเค
เอาเอาถุงนึงก่อน
โอ้ภูมิ เอาหลายๆอันสิ มันหลายตัว นี่ โอ้ ตอนนี้ปลามากิน ขนมปังที่น้องภูมิโยนให้กันใหญ่เลยนะ ปลาตัวใหญ่มากๆ <laughs> อะไรนะ
กินเนื้อเลยอ่ะ
กินเยอะเลยให้เลยครับ
โอ้ยเสียงปลากินด้วยอ่ะ
ครับ โอ้ เยอะมากๆเลย ปลาอะไรเนี่ยภูมิรู้จักหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตรงนั้นมีขึ้นเหมือนกันด้วยน่ะ
ไหนอ่ะ อ๋อ ตรงนู้นเหรอ อ๋อ ตรงนี้นะคะ มันเป็นร้านคาเฟ่ที่เป็นบรรยากาศวิวภูเขานะคะ อยู่เส้นสันกำแพงแม่อ่อนเนาะ ดีไหม
อืม
โอ้มลองเปลี่ยนเป็นให้อาหารเม็ดบ้างไหม เนี่ยอาหารเม็ดยังไม่ได้ลองให้เลยอะถุงยังใหญ่เลยสิบบาทเองอะ
เอา ก็มา
อ่ะขนมปังวางก่อน อ่ะ ต่อไปน้องภูมิจะให้เป็นอาหารเม็ดบ้างนะคะทุกคน
ปลาเมือกจะ
อ่ะ
ปลาเนื้อไปเลยอ่ะ
อ่ะปลาเงียบหมดเลยสิ
เนื้อไปเลย
นี่
กินมั่งเดี๋ยว
อ่ะลองอ่ะลองโยนให้เลย โอ้อาหารมันก็กินนะ แต่เหมือนมันจะชอบกินในนี้มากกว่าภูมิขนมปังอะใช่ไหม
อันนี้มันเมื่อกี้มันไม่ครอบ
หรอโอ้โหให้แบบกำใหญ่ๆเลยโยนไปไกลที่ โยนไปไกลเลย หกแล้ว ตอนนี้แม่อุ้มน้องภูมิมานั่งบนเก้าอี้แล้วนะ อุ้ย
โอ้ย โอ้ย
เป็นไรอะ
อู้
ปลามันแย่งกันไงภูมิ อ่ะ ตอนนี้ข้าวน้องภูมิมาแล้ว น้องภูมิสั่งข้าวอะไรไป
ข้าวผัดกุ้ง
นี่ น้องภูมิสั่งข้าวผัดกุ้งไปนะคะทุกคน เป็นเมนูที่น้องภูมิชอบกินมาก แล้วก็อันนี้หน้าตาน่ากินมากเลยค่ะ มีกุ้งให้ทั้งหมดสี่ตัว เดี๋ยวน้องภูมิกินข้าวก่อนนะ
ได้
ของโปรดน้องภูมิแล้วนะ โอ้โห แบบ
ร้อนร้อน
ร้อน <laughs> ก็เขาเพิ่งทำมาให้เสร็จใหม่ๆเลยอะ เป่าก่อนลูก ของโปรดน้องภูมิเลยนะเนี่ย อ่า ลองกินก่อนคำหนึ่งอร่อยเปล่า เป็นไง เป็นไง
อร่อย
อร่อย นี่ตอนนี้อาหารของแม่ก็มาแล้วนะคะ ที่แม่สั่งก็จะเป็นยำหมูยอกับข้าวผัดกะเพราปลาหมึก แล้วส่วนอันนั้นก็เป็นน้ำส้มน้องภูมินะคะ ให้น้องภูมิให้อาหารปลาต่อแล้วนะ ไปคลิปให้หน่อยครับ
จะแข่งคุณด้วยนะเจอกันใหม่บ๊ายบาย
บายครับ